ภาคประชาชนท่านก็บอกว่า มันไม่น่าจะเกินแปดสิบล้านมันไม่ใช่ตัวเลขใหญ่โตมโหฬาร
ชุมชนและองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นจุดคานงัดที่สำคัญมากๆในการปฏิบัติการและดูแลในระดับพื้นที่ครับแต่งบเราน้อยมากๆขอท่านรองช่วยกระตุ้นใช้งบกลางได้ไหมเชียงใหม่เราประเมินกันว่าถ้าเราใช้งบประมาณสักแปดสิบล้านเนี่ยเอาอยู่ครับ
ที่ท่านขอแปดสิบล้านบาทเนี่ยผมคิดว่า ตรงนี้ผมช่วยได้จะเป็นงบกลางนายกหรืองบกลางมหาดไทย คือรัฐมนตรีไม่มีงบกลางไม่ได้หรอกครับเป็นรัฐมนตรีไปไหนมาไหน แล้วก็มานั่งฟังท่านแล้วก็แฮ่แฮ่พอท่านมีเรื่องเงินปุ๊บนี่แฮ่แฮ่แล้วนะชวนคุยเรื่องอื่นแล้วอย่างนี้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้มันจะต้องมีงบกลางที่รัฐมนตรีไปไหนแล้วเจอปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาที่มันต้องแก้ไข จะมาจากการที่เราตัดจากงบลงทุนงบเหลือจ่ายงบอะไรก็ต้องมานั่งคุยกันจริงไม่งั้นผมมานั่งตรงนี้เนี่ยนะ ท่านบอกปัญหามาแล้วผมก็บอกครับรับฟัง เมื่อกี้ถามท่านอธิบดีท้องถิ่นบอกมีไหมแปดสิบล้านท่านอมยิ้ม แต่โชคดีท่านไม่ส่ายหัวนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถือว่าท่านคิดแล้ว เมื่อกี้พอท่านบอกแปดสิบล้านเนี่ยในหัวผมเนี่ยผมก็นึกถึงไอ้ช่องสี่เหลี่ยมแล้วติ๊กคำว่าอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่มันเป็นหน้าที่ผมที่ ผมต้องหาวิธีแล้วเนี่ยผมจะเอาเงินในกระทรวงมหาดไทยมาก่อนยังไงไม่ใช่มาหาท่านบอกกรกฎาได้แล้วครับแปดสิบล้านท่านบอกไอ้บ้าเอ้ยมันฝนตกแล้วหมดแล้วมาสายไปแล้วนะเราก็ต้องหาวิธีตรงนี้ตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมไอ้เรื่องงบกลางมันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วไม่มีใครของบกลางได้นอกจากคอรอมอแต่ผมคิดว่าเราร่วมกันได้เพราะท่านนายกท่านก็สั่งการผมเยอะแยะมากในเรื่องของเชียงใหม่ ตอนนี้ผมก็มีเหตุผลแล้วผมก็แบมือแล้วเงินดีงานเดินเงินเกินงานวิ่ง เงินนิ่งงานสะดุดหลักนี้เป็นหลักที่เราจะสามารถขอความเข้าใจขอความร่วมมือจากหน่วยเหนือจากผู้ที่สั่งการมา ท่านทำหน้าที่ท่านผมทำหน้าที่ผมผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ